ก็กราบสวัสดีชาวเกม One Piece Burning Will ด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับผม Ironhigh Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิว ราชานรกเรลี่นะครับ ผมสุ่มไว้ได้ผมรีไปหลายรอบเลยนะครับ มีน้องคนหนึงสุ่มให้ผมได้นะครับผมผมเลยมารีวิวเลยละกันนะ ผมจะมารีวิว skill ก่อนที่ผมจะมารีวิวช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนผมก็มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนผมจะแจกรหัส เอ่อ One Piece Bounty Rush เอ้ย One Piece Bird เอ้ย One Piece Bounty Rush นะครับผมผมจะแจกรหัสนั้นนะครับ แจกเป็นฟาร์มฟาร์มังก้าบุกถล่มโออิงาชิมะเวลเจ็ดสิบ boost หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น อะไรตัวใหม่ผมลืมแล้วเบลูป่ะเบลูนะครับทุกคน แจกนะครับเวลเจ็ดสิบนะครับ ใครอยากได้แค่ทำกันง่าย ๆนะครับ ให้แบบ ตั้งชื่อ อะไรอะเรียกอะไรดีอะ ผมจะจับฉลากนะครับ จับฉลากแจกนะครับทุกคนแบบแบบหนึ่งแบบเขียนชื่อเล่นแล้วก็ทิ้ง Facebook ไว้นะครับทุกคนผมจะสุ่มแจกจับฉลากในคลิป YouTube นะครับทุกคนทำแค่แบบเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในคอมเมนต์ให้ดูนะครับ แค่บอกชื่อเล่นคุณชื่ออะไร แล้วก็ทิ้ง Facebook ให้ให้ผมไว้นะ ผมจะได้แบบ ผมสุ่มได้ใครผมจะได้ไป add ไปหาเขานะครับทุกคนก็โอเคครับผมก็อธิบายการแจกรหัส ฟาร์มังก้าบุกถล่มโอมิยาชิมะก่อนที่ผมจะ ไปรีวิวช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดู skill ของราชานรกเรลลี่ก่อนนะครับผมเวลสามสิบเอ้ยยี่สิบเจ็ดเองนะครับเลยใช้ใช้ skill ได้นิดหนึ่งนะครับทุกคนได้ใช้ได้แค่เท่านี้เองนะเนี่ยถึงเวลยี่สิบเนี่ยใช้ได้เท่านี้เองนะครับทุกคนได้น่าจะใช้ได้แค่หก skill นะครับมาเราจะใช้เป็น skill แรกแล้วก็ skill นี่นะครับ ผมจะลองใช้สาม skill นี้ก่อนนะครับทุกคน ใน skill หนึ่ง นี่นะครับผมจะใช้สาม skill ก่อนนี้นะครับ แล้วก็ดูท่าไม้ตายเลยนะครับทุกคนท่าไม้ตาย จะเป็น skill ตี ตีตีตีเดี่ยวนะครับ ตีเดี่ยวตีเดี่ยว โอเคครับเราไปรีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นในโหมด นี้เลยละกันนะ มันจะได้แบบ ดูกันง่ายๆ โอเค มาดูกันเลย นี่ เดี๋ยวเราขอผมขออนุญาตลดเสียงหน่อยนะครับ มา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 ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ มาเราเราลอง skill หนึ่ง skill ปกติก่อนนะครับ skill บนนะครับ ปรับ เดี๋ยวผมค่อยดูให้ดูท่าไม้ตายนะ ผมจะให้ดูทีละ skill นะครับทุกคน ปรับ <laughs> ต่อไปถ้าเรือตียาวๆเลยครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาใต้คลิปนะครับทุกคน แต่ผมขอโทษคนดูด้วยนะ ผมจะทยอยมาทำคลิปตามคนดูนะครับทุกคน เพราะช่วงนี้มันติดเรียนไงผมเลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ทุกคนก็ขอโทษคนดูด้วย มาเรามาดู skill ที่สองกันเลยนะครับทุกคน นี่ skill ที่สองว่าจะเป็นไงครับ skill สามเลยด้วยดีกว่า เนี่ยเมื่อกี้ skill สองอันนี้คือ skill สามนะครับ skill สามคือตีคู่นะครับทุกคน ต่อไปเราจะรีวิว skill หนึ่ง skill สองแล้วท่าไม้ตายเลยนะครับแล้วต่อไปเราฆ่ามันเสร็จแล้วเราจะไปรีวิวอีกสอง skill นะครับทุกคน ปรับปรับปรับ อืมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะครับลุงน้อง เพราะเราเจอบอทไงครับ skill สองโอ้ไม่ได้นะครับตาย <laughs> โทษโทษโทษครับมาเรามาโดนทหารฆ่าตายอีกแล้วเฮ้ยเราจะตายแล้ว ปรับปรับ ปรับอุ้ยเกือบตายครับน้องน้องเดี๋ยวเราปล่อย skill สองแล้วถ้าไม่ตายเลยนะครับทุกคน ปูตูมนะครับ skill ราชานรกคือแรงมากนะสำหรับผมนะ โอ้มันเป็นตัวละครตีเดี่ยวท่าไม้ตายของเขานะครับผมไม่รู้ท่าไม้ตายของเขาหรือเปล่านะโคตรสวยอะผมว่านะอลังการเกิน ร่างหนุ่มก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยราชานรกเรลี่ของเรานะครับทุกคนเอออย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเออตีทีเดียว อ่านตีทีเดียวเออมาผมน่าจะฆ่าได้มั้งนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห skill เขาจะเป็นตีเดี่ยวบาง skill นะครับแล้ว skill นี้คือตีหมู่นะครับทุกคนมาท่าไม้ตาย อีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ ปุ๊บปุ๊บ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมตามคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพื่ออยากใครอยากได้รหัสนะครับทุกคน เฮ้ยจะตายไหมเนี่ยไม่ตายหรอกมั้ง มาเดตีทีเดียวอ่ะน้องๆ ปั๊บฟันฟันแล้วท่าไม่ตายอีกรอบหนึ่งนะครับผมให้ดูท่าไม่ตายหลายๆรอบอ่ะผมว่าสวยอ้าวไม่ได้ดูท่าไม่ตายครับทุกคนในรอบนี้ผมจะแบบ ใส่เพลงให้ดูเป็น skill เลยนะครับแบบ ว่ามันแบบ skill แบบเป็นยังไงแบบสวยอะไรแบบนี้ไหมครับเดี๋ยวผมแบบเล่นยาวๆเอ้ยอย่างที่ไหนลืมอีกสอง skill โทษโทษโทษคนดูผมจะให้ดูแบบ เพลงฟังเพลงเพลินๆเลยครับทุกคนต่อไปมาเรามาดู skill ต่อไปเลยนะครับขอโทษคนดูด้วยนะครับ เนี่ย skill อันเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนนะ เนี่ย skill เนี้ยไอที่มันเป็นรูปอันแรกเห็นไหมครับเป็นวงกลมอ่ะผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เวลสามสิบผมเลยน่าจะรีวิว skill นี้ไม่ได้มาต่อไปเราไป skill นี้เลยนะครับ skill นี้กับ skill นี้นะสอง skill นี้แล้วถ้าไม่ตายนะทุกคนแล้ว รีวิวนี้เสร็จแล้วไปดูเพลงกันคลิปตบดูคลิปกันเลยในคลิปเลยนะครับทุกคนแบบดูเท่ๆไปเลยนะครับทุกคนไป เราเข้าโหมดเดิมก่อนนะครับ แล้วดูอีกสอง skill นะ เนี่ยดูสอง skill นี้เสร็จแล้วเราฟังเพลงดูยาวๆไปเลยนะครับทุกคนก่อนในนี้ตายเสร็จผมก็จบคลิปเลยนะครับทุกคน เรามาดู skill สามเลยผมใช้ skill สามเลยนะครับ นี่ skill สามก็เท่เหมือนกันนะเขาจะจับแว่นหนึ่งนิ้วก่อนปั๊บ เป็น skill ตีหมู่นะครับทุกคน skill นี้ ก็สำหรับผมว่าใช้ได้เป็น skill หมู่ที่แรงอยู่ มาดิปั๊บ โอ้ตีเบาคือเร็วๆสิ แม่งเอ้ยช้าเนาะ ผมน่าจะกดสอง skill เนาะเพราะมันน่าจะผมรีวิวครั้งแรกผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วถ้าไม่ตายเลยละกัน ปุ้ง skill นี้เป็น skill แบบตีระยะกลางนะครับทุกคนระยะระหว่างกลางนะครับทุกคนนี่ท่าไม้ตายผมว่าท่าไม้ตายของราชานรกเท่นะครับทุกคน สวยมากแบบอยู่ในอวกาศเลยอะโป้ง มาตีมาตีมา เดี๋ยวเจ้าก็จะตายแล้ว คลิปนี้ผมน่าจะลงดึกอยู่นะเพราะ ไม่มีเวลา เพราะงานบ้านผมเยอะมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปนะครับทุกคน ช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอ้ยนี่ตาย ให้อย่าเพิ่งตาย เออผมน่าจะตายแน่เลยปรับปรับ ผมรีวิว skill แล้วนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน skill ของราชานรกเรย์ลี่กันเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ก็โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนจะได้เป็นกำลังใจให้ทำเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม